สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเลขเด่นเบอร์ดังพารวย ช่องที่เฮาจะมีเลขมีหวยมีเบอร์ดังๆ โดนๆ เบอร์ไหนที่ควรปักหมุด เบอร์ใดที่ควรแล่นควรวิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮาเป็นมหาเศรษฐีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีมาฝากกันทุกมื้อทุกวันอย่างแน่นอน ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เป็นมหาเศรษฐีใหม่ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้หมดหนี้หมดสินได้ลืมตาอ้าปากได้ รับรองมาช่องนี้บ่ผิดหวัง การันตีทุกการันเตอเลขเด่นหวยดังมีให้ทุกวันอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮามาอัปเดตหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ว่าเลข 3 ตัวบน 2 ตัวล่างที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องกลายเป็นมหาเศรษฐีกันหลายผู้หลายคนหลายท่าน มีเลขหยังแน่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน อัปเดต 3 ตัวบน อัปเดต 3 ตัวบนประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 เลขที่ออก 871 เพิ่นว่า เลขที่ออก 871 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างเลขที่ออก 12 พี่น้อง 3 ตัวบน 871 2 ตัวล่าง 12 ถือว่าเป็นเลขที่สวยหลายผู้หลายคนหลายท่าน เลเวอร์ กลายเป็นมหาเศรษฐีย้อนเลข 3 ตัวเลข 2 ตัวนี้กันไปหลายผู้หลายคนหลายท่าน วันนี้มีเลขมาฝากกันคือเก่าพี่น้อง หลายคนมักถาม งวดนี้เด่นปักหมุดเลขอะไร งวดนี้เด่นปักหมุดควรปักจุดที่เลขไหน ช่องเลขเด่นเบอร์ดังพารวยบ่ให้พี่น้องผิดหวัง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่น วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นแบ่งออกเป็นเด่นบนเด่นล่าง แบ่งออกเป็นเด่นบนเด่นล่าง เด่นบนเลขอะไรละล่ะ เด่นบนเลขหยังละล่ะ เอา 871 ตั้งพี่น้อง เอา 871 ตั้งแล้วก็บวก 3 เข้ากับหลัก 10 เป็น 7 บวก 3 เท่ากับ 10 ตัดหน้าเอาหลัง 7 บวก 3 เท่ากับ 10 ตัดหน้าเอาหลัง เพราะฉะนั้นเลขที่ได้เด่นบนคือเลข 0 เด่นบนคือเลข 0 ดูต่อกันที่เลขล่าง เลขล่างเลขที่ออก 12 พี่น้องบวก 7 เข้ากับหลัก 10 นะฮะ ของเด่นของเลขล่าง ก็จะเป็น 1 บวก 7 เท่ากับ 8 เอาเลข 8 พี่น้อง เพราะฉะนั้นงวดนี้ การันตีทุกการันเตอร์เหมือนเดิม 0 เด่นบน 8 เด่นล่าง 0 เด่นบน 8 เด่นล่าง พูดชัดๆ เคลียร์ๆ ตรงๆ เน้นๆ แบบนี้ เด่นบนให้คุณพี่ปักหมุดสูง เด่นล่างให้คุณแม่ปักหมุด 8 ไผมักเลขใดเลือกเอาเลขนั้น เลือกตามสบาย พักตามชอบนะฮะ เด่นบน 0 เด่นล่าง บัดนี้หลายคนมักถามอ้าวแล้วถ้าจะรูดมีรูดไหมถ้าจะรูด2ตัวตรงมีรูดให้ไหมรูดมีให้เหมือนกัน รูดมีให้เหมือนกันกับวันนี้สูตรเลขรูดสูตรที่เรียกได้ว่าเข้าเน้นๆแน่นๆจังๆพี่น้องเข้าเน้นๆจังๆพี่น้องถือเต็มคอเต็มแข้งเต็มขาพี่น้องมาเบิงเอา3บนตั้ง871คูณ2ล่าง12หาร100ได้ออกมาเท่าใดพี่น้องมหาเศรษฐีตอบซอยกันค่ะ871บวก12หาร100เท่ากับ52 871คูณ12หาร100เท่ากับ52เจาะอย่างดีล่ะตั้ง52เจาะไปเลยแม่5หลัก3 4 5 6 7ตั้ง52เจาะ3 4 5 6 7สรุปออกมาแบบนี้ แถวที่1แถวที่1สำหรับสูตรเลขรูดออกมาได้53 54 55 56 57แถวที่2ออกมาได้แบบนี้ แถวที่2ออกมาได้2 3 2 4 2 5 2 6 2 7บอกแบบนี้ว่าสูตรเลขรูดเข้าหลายงวดแล้วสูตรเลขรูดเข้าหลายงวดแล้วหลายคนเล่น2ตัวตรงหวยฮานอยเลขเด่นเบอร์ดังพารวยเป็นมหาเศรษฐีถูกได้เงิน10เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านลืมตาอ้าปากได้วันนี้โชคลาภมาหาพี่น้องมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านแล้วอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชควันนี้เลขรูด10ตัวเท่านั้น5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7เข้าแน่แม่จ๋าการันตีถูกการันเตอร์เหมือนเดิมเศรษฐีทุกท่านมาดูทีนี้เลขวิ่ง หลายคนชอบเลขวิ่งชอบถามเลขวิ่งวิ่งอะไรดี หลายคนชอบถามเลขวิ่งวิ่งอะไรดีเหมือนเดิมวันนี้มีเลขวิ่งให้871ตั้งฝั่งนี้12เอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยเป็น8บวก1เท่ากับ9 8บวก1เท่ากับ9ด้านหลังเอา1บวก2เท่ากับ3ด้านหลังเอา1บวก2เท่ากับ3รวมลงมา9บวก3เท่ากับ12ตัดหน้าเอาหลัง9บวก3เท่ากับ12ตัดหน้าเอาหลังเพราะฉะนั้นปักหมุดเลข2แล้ววิ่งจั่วเลยเพราะฉะนั้นงวด26พฤษภาคม2564ที่จะถึงนี้ปักหมุดเลข2แล้ววิ่งเลยนะคะเลข2มาแน่แม่จ๋ามาแน่พ่อแม่พี่น้องอยากเป็นมหาเศรษฐีอย่าลืมปักหมุดเลข2แล้ววิ่งจวดเลยจวดเลยสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังแบบนี้สรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังแบบนี้เลขเด่นประจำงวดวันที่26พฤษภาคม 2564 เลขเด่นประจำงวดวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 เด่นบน 0 เด่นล่าง 8 เด่นบน 0 เด่นล่าง 8 เลขรูด เลขรูดที่น่าสนใจคือ 52 เลขรูดที่น่าสนใจคือ 52 และเลขวิ่งคือวิ่ง 2 เห็นอะไรไหมพี่น้องจ๋า เห็นอะไรไหมพี่น้องจ๋า เลข 2 เข้า 2 สูตร เพราะฉะนั้นงวดนี้การันโตทูการันตีเลขมหาเศรษฐี เลขมหาเศรษฐีงวดนี้ 2 มาแน่นอน ใครชอบเลขวิ่ง ใครชอบปักหมุดแล้ววิ่งจวด เลข 2 มาแน่พ่อแม่พี่น้องจ๋า เลข 2 มาแน่พี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้น 3 ตัวบนบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้น 3 ตัวบนบอกแบบนี้ 052 เน้นๆ เข่งๆ สำหรับ 3 ตัวบน 2 ล่าง 2 ล่างบอกแบบนี้เลข 2 เข้าแน่ 28 25 22 20 4 ตัวเท่านั้น แต่ซื้อเลขทำอะไร ซื้อเลขอย่าลืมกลับพี่น้อง 82 52 22 ไปแล้ว 02 เพราะฉะนั้นงวดนี้การันตีให้พ่อแม่พี่น้องมหาเศรษฐีสุภูสุคนทราบเลยว่าเลขมหาเศรษฐีมาแน่คือเลข 2 3 ตัวบนเข่งๆ เน้นๆ โดนๆ แบบเต็มคอจวดเด้อพี่น้อง จวด 052 2 ตัวล่างวันนี้ให้ 4 ตัว 28 25 22 20 ซื้อเลขคนฉลาดต้องกลับ ซื้อเลขต้องกลับ ใครซื้อเลขไม่กลับนั่นคือพลาด เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับด้วย 82 52 และ 02 ย้ำอีกครั้ง 3 ตัวบน 0522 ตัวล่าง 28 25 22 20 82 52 02 ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีกลายเป็นมหาเศรษฐีเงินหมื่น กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินแสนเงินล้าน ได้เบิดหนี้เบิดสิน ได้ลืมตาอ้าปาก ได้มีเงินใช้บ่ขาดมือ ผู้ใดเป็นมหาเศรษฐีแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งช่องเลขเด่นพารวย มีหวยมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกวันอย่างแน่นอน สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า